เต่า อันนี้คือเต่า อันนี้อะไรครับ
เต่าใจ
<laughs> อันนี้คือไก่
ใจหู
เออไก่ อันนี้อะไรเนี่ยปุน
อู
เอาฮูก
<laughs> นกฮูก
เอา ฮูจักนกฮูกนะหมา
ฮูกโอ้นกฮู
ฮูกเออนกฮูก
กโอ้เก่งจังเลย
อีโอ
อันนี้อะไรครับ
นู
งู
งูเก่งมากครับ
เก่งจังเลย
นู
อันนี้อะไรครับ
นี่คือหมูใหญ่
โม่ใหญ่ อันนี้คืออาม่ออาปุนเรียกอาม่อใหญ่
อืม
อันนี้อะไรครับ
หมา
ม้า นี่คือม้านะคะ เก่งมากเลย อันนี้คือม้า อ้าวอะไรอีก นี่อะไร
หมู
หืม
มัม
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 <laughs> อันนี้คือมัม
อันนี้คือมัมนะครับ
มัมหมายถึงนมนะคะ มัมหมายถึงนม
ลิงมันนะ ลิง
ลิงใส่
นี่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 อยู่นี่ ลิงเลย
อันนี้อะไรอะปุน
เอ้ย
กึย กึย
เอา
ลิง
เอาหนูหนูหนู
มัมมี่
อันนี้อะไรนี่อะปุน
นี่
หนู
นี่
หนู
อืม
นี่
หนู
นี่
นี่
นี่อะไร ปุน
โอ้ย
อะไรครับ
ตี
จุ้ย
จี นี่คือจี
อันนี้เอออาปุนจะชอบเรียกว่าจุ้ย นะคะ อีกแล้ว
จำได้จำนี้แหละ
อืม